เออ อ๋ออี งามงาม โอ้
อ้อลำเก่า
อ้าวก่อนนี่มันออกบ่หลายมันออกอี
บ่แม่นบ่เออ
ในในทางนี้ก็มีนะ
อ้อแล้วล่ะ ฝนตกซะอีบ่ ตายแล้วเป็น
บ่ตกดอกแดด
ใกล้แล้ว
อ้าวหาก่อนได้ปะเฮามาฝนตกเด้ เออออกงามเด้ กำลังพอดีแกงได้
มากระตา ขี้เยอะถุง
เต็มกระต่ายไปจังเนาะ <laughs> อ้อบ่อนเก้าอีใดก่อนนี่ก็อ้อนี่นะ ปาด หอนเก้าบ่อนเก้าที่เก้าเวลาเดิม นะ เออ ออกไปหอดป่ายนี่คือเก้าไปจัก งามงาม นี่นะทางคุณก็อ้อในหอนแต่เนี่ยไปแต่พี่ฮอดพู เอออ้ออะไรได้ โอ้ โอ้ เต็มเลย มามันนี้กระหมานคือเก้า มาเมื่อใดกระหมานว่าซัน เก็บเก็บเก็บ บ่เว้าหลายใหญ่ห้าง สวยอยังมือเกี่ยวข้าวว่าซัน <laughs> ทางจะไปเกี่ยวข้าวทางจะไปหาเฮ็ดบัดนี้ มาได้ก็หลายคือเก้า จะดอกพอดีแกง เห็ดบดงามๆ มาแกงน้ำกันได้พี่น้องเด้อ ฟ้าวได้ได้นี่กันไหน มาแต่เช้าเช้าฟ้าวอย่าไปเกี่ยวข้าว อ่าก่อนนี้วันนี้มันก็ออกบ่เนาะ คือออกตะคาคนไปคนบ่
อ๋อคือกัน
บางนี้เนาะ
อืม
เราก็เก็บกัน
หืมฟดอับหยาบปกมาก่อน ดอกผู้ดีแกงสำเนี้ยผู้ดีแซ่บ
เออ พอดีอ่ะ ดอกบ่น้อยบ่ใหญ่เกิน ดอกหลายๆเลย ต้องใส่เต็มตาอีกไปจังเนาะ นั่นน่ะไม่คิดอันนั้นเลย
เอาบ่หมด
มันบังบ่เห็น เฮาบ่ทันได้ไปโทรซ้ำ คือเขาก่อนแล้วเต็มตาก็ไปหาคู่ ที่เก่าที่เดิมคู่พออยู่น้ำสร้าง ถ้าบางคนทำอีกก็ทำนี้ จากนั้นต่อไปบ่มี
ขี้เขิงกับตา
ได้ทำนี้ที่จะให้ไปยึดก็ได้เออแบบนี้ ใหญ่แม่ปกไว้ไปบ้านแล้วนี่ไง เด้อยัดไปวางนี่กันเด้อ เออ เออเออจ้ะ ออกแล้วก็ออกอีก นี่ เออมันไม่ได้อืมสัตว์เท่าเลย สัตว์พอดีกิน จะมาแต่แกเกี่ยวข้าวแกงเห็ดโบ๊ทพอดีแหละบัดนี้ ผู้ถ่ายกับมือนะหวานหวาน นี่กินข้าวก็บ่ได้นี่ข้าวเห็ดอ้อ เกี่ยวข้าวก็บ่ไปได้บัดนี้มาหาเห็ดก่อนได้ บ่ไปแต่เล็กแต่เช้าและมาหาเห็ด เกี่ยวข้าวก็หยุดก่อน ตอนนั้นก็จะเอาอีกแล้วบอนบอนเฮาแมนเฮาก่อนนี่นะ ไอ้ก๊อปปี้กับประมาณนั้นเลย
ก็ปีไปโรงเรียน
ก๊อปปี้บ่มาเก็บเห็ดนำได้มั้ยนี่ เพิ่นไปโรงเรียนเลย ไอ้ก๊อปปี้ นี่นี่นี่ นี่ หลายหลายพี่น้อง โอ้ย
พูนแม่นเบิดเลย
ว้าวงามเลย โอ้ สีหกหกหน่อยได้พี่น้อง <laughs> มันสีหกหกเดี๋ยวจังหน่อย มันเป็นเหล้าอ่อนเลยเนาะ ว้าว ตอกตุยงามๆ โอ้ ไอ้ คักเด้บัดนี้ มาเมื่อใดกับมานคือเก่า <laughs> ไปกินข้าวก็มาแล้วได้ อย่าฮอดเกี่ยวข้าว ปกติว่าจะไปเกี่ยวข้าว เจ้าไว้เห็ดอ้อ มาเก็บเห็ดก่อน ไม่กินข้าวแล้วก็มา มาก็มีอินดีหมานคือเก้า นี่ก็ นี่ มีแต่ดอกงามๆเลย นี่ อืมเก็บบ่หมดดิฮันสองดอก ข้างหอนให้ มือนะเก็บ มันนี้ก็ถ่าย
หายดอกงามเลย
งามเลย ดอกหนาๆเลยเข้ามาเขาก่อนนี่ยังว่าฝนตกแล้วมันอันนั้นอย่าเปื่อยได้ อันนี้นะมันบ่ตกดอกมีแต่แดดเลย ความงามบ่ต้องห่วงคุณดะ อืม บ่คิดว่าสิออกหลายป่านนี้ได้เนี่ยออกงดนึงนะ ออกรอบสองจะว่าบ่หลายว่ะ หลายคือเก้า ลุ้นต้อง <laughs> ลุ้นต่อไปว่าสิเต็มตาได้ไปเอาคู่อีกอยู่บ่ อ่ะก่อนได้ไปหาคู่พอมาใส่ บ่กับนครในเฮ็ดมันบานกว่านี้ได้ ใหญ่ๆกว่านี้ อันนี้พระมันพอดี มันพอดีเก่ง ไปยังบ่เบิดนำมา นำมา ยังบ่หมดพุ่น ข้าว ยังบ่เบิด โปะก็พอโปะเนาะ นี่ตรงนี้ อืมดอกตุยดอกตุย ดอกหนาคักเลย ตัวน้อยก็มีแล้วเนาะ ดอกอันนี้มันหายก็ออก เก็บเอาพวกมันนั่น ลืมถ่ายรูปเนาะ ไปก่อนหน้าก่อน เฮ็ดหน้าปก ว้าวเอาปูนหน่อย เด้อ
อืม
โอ้ยน้ำมาน้ำมาปุ๊บละเอาหาไหนปุ๊บ โอ้ บ่ได้เบิดได้ ป้า อ้อสุดชอบได้ อ่อนยาวก็อ้อยาว สุดกกสุดไป อืม คิดว่าบ่ออนไลน์ได้ฮะนี่ได้ โอ้ โอ้ ข้อสิได้บนเฮาอีกได้บัดนี้ อืม วะ นี่ นี่ทั้งดำทั้งขาวบัดนี้เฮามาในเนี่ย เป็นสีเลย
เก็บเห็ดเก็บหอน
อืม
ดอกบ่ได้
เออหกเดี๋ยวบอลออกกันนะนี่แต่ก็นั่น ไอ้ไม้ฮักมันเจิดลงมาชื่อเนาะ โอ้
อืมเอาอันเตอร์
โห เตอไม้เตอหอน
เป็นย่านเลย
มันหกเด้ <laughs> มันสิได้นอนเก็บเลยหรือบ่ <laughs> สายนอน หาเฮ็ดนอนเก็บได้สายหญ้าเพิ่น
เนาะเด็ดลุงพูเนาะ
เสียงนกกะ เสียงนกเขาพร้อมฟังเสียงนกเขาเก็บเห็ดกะ กูกู้กูกูอยู่
เด็กบ่นอนเก็บไปอยู่ที่แล้ว
อยู่เตออีเพราะว่า อ๋อดีดีได้ไหมอันนี้นะ เนี่ยเลยก็อ้อ สุดกกสุดไป ไม่ซี่มันมักอ้อเด้
ด้านยุ่งนี่ก็
มนอยู่ได้เก็บเห็ดไปน้ำฟังเสียงนกเขาไปน้ำ อันนี้พี่กระตาจ้ะนะ นี่ มันไก่เลย
อ่ายังบ่เบิดอยู่
ข้างนี้
ยัง
เก็บเข้าไป
บานหมดแล้ว
เออมาบ้านนี้บานมาเลย อ่าบ่ถึงขั้นก็ว่าเท่า ยังพอดีแกงอยู่ เพิ่นนะสิเต็มกระตาแล้วได้
จนบ่เห็นเฮาเทศเฮากันกับเบอร์ตอง
มาวันนี้ก็เต็มคือเก้า มาถึงขั้นก็ว่าหลายพอได้กิน นี่ แล้วตอนนี้ก็เต็มตาแล้วพี่น้องเอ้ย มือได้บ่นี้ ไม่ไปเกี่ยวมีครบหมด
บ่ได้บ่ได้ดอกใหญ่นี่เฮ็ดดอกใหญ่
<laughs> เห็ดดอกใหญ่ก็มี
ดอกใหญ่แห้งอันนี้นะ
โอเค นี่
มาเต้อ คุณ
มันอยู่มันอยู่
อ่ะรถโดยสารไก่เท่านี้บ่
พอได้เก่ง
แม่นบ่
พอได้เก่งอยู่ ตัวลายซ้ำห้าก้อน